อันนี้แบ่งกันใช่ไหมคะ เอาไปลองใช่ไหมคะ
บ่ได้ห่อดอกอยู่ท้ายรูปแล้วแม่น้องอ่ะ
จะคอ
พี่เกมเร็วๆวิดีโอเขายังนี่
ถ่ายอยู่ครับถ่ายแต่มือว่านพุ่น
โอ้ย
เอาป้อยทำไมป้อยคนทำไม
จะมาหาบอกว่าเห็นปล่อยคนปล่อยอย่างอยู่นี่เด้อมาหานี่กับพ่อแห้งเหรอพี่เกม
เอามากี่ก็ว่าโพสจังไหน
จะเบิ้งรถคอย คนขับรถอะถามผมทุกวันเลยว่า บอสไปไหนมา ล้างรถซุมมือ
เอามากี่ก็เห็นโพสว่าอย่างเกาะสีเศร้าดาคนแล้ว
เอาเจ
แม่น
เอาวิ่งเข้า ตัวเขาที่ดีตัวออกมาเทกับต่อกับต้ม ไม่ได้อยากไปได้ขอต้มเด้ออยากมาเบิ่งสุขภาพร่างกายเสื้อเบาหวานลดไปความดันลดไป
เสียใจเด้อ
สิมาหาเดี๋ยวสิมาหาหนังนี้ห่อยัง ห้องแอร์ห้องยังผ้าบนเขาไปพุ่นมันฮ้อน
สิบอกไงเด้อว่าเบาหวานกับบ่มีความดันกับบ่มีไขมันในเส้นเลือดกับบ่มีเด้อบอสโนต
พี่น้องหาซ้อนหน่อยค่ะ
อะไรนะคะ นี่ไง
อันนี้มาห่อข้าวต้ม
มาห่อข้าวต้มนะคะ
คะ
อันมูหนึ่งหนึ่งเหรอเนี่ยพี่น้องอัน
มากินด้วยกัน
โอ้ย
นี้เหลือบาง
ค่ะ
พี่น้อง
ส่วนนะคะ
พี่เกม จกตาข่อยคัก อุ้ยคือเป็นแซ่บแต่เขาเมาวะนะว่าแม่นเขาผสมสีใบเตยโอ้ย
ไม่ใช่สีเป็นใบเตยค่ะ
เอาสิไปเตย
บ่เป็นสีจ้า
พี่ก็คือหองามเพื่อเจ้าของแท้ เบิ้ง เบิ้งแม่น้องเราเฮ็ดอุ้มปุ่มปิ่มปิ่มเพื่อเจ้าของ
แม่นองค่ะ
ตุ้มมูติมีแบบ
ตูมูติมินะ
บัดไอ้ ลูกไส้หน่อยเพื่อนเนี่ย
อะไรครับ
ห่อสุกแล้วจังไงไปส่ง ลูกไส้เนี่ยได้ไปห่อกินเอง
ไม่ได้ห่อคือเป็นไงว่า
พับอันนี้เข้าไปพับแน่ๆครับ
น้ำมันลิตรละจักบาทดีนะที่ชาร์จไฟฟ้ามา
ก็หักลง
ค่าล้างรถนี่บ่ต่ำก็
แล้วก็หักลง
ครั้งละ500-600ก็ได้ขับมาพี่น้อง
ไปกินแก้วกันมาตำเองนะ
เฮ็ดเองสุยาง
แล้วก็
มาลูกไส้หน่อยเพื่อนบุญอ่ะกินแล้วปัดดาบทวนทั้งซดน้ำหนาครับ แม่ผมไปทำงานก่อนนะครับ เย็นนกนางอาปากเซเวบะเนี่ย
เอาก็หักทำไงคะ
แล้วเอิ้นพี่เขามายังมือนี่
ก็เป็น
เบิ้งมาแล้วว่าเจ้าของเห็นแล้วกินแซ่บเนาะยังเบิ้งเฮ็ดเบิ้งพ่อกับว่าเป็นพี่น้องเบิ้งพี่เขาเบิ้ง
เปลี่ยนสิบ่เป็น
อันนี้เบิ้งก็ไม่น้องเฮ็ด ว่ามันแหนมตุ่มจิ๋ว โอ้ย บอกคือดอกพี่น้องตัวคนคักแล้วตกตาคักแล้วว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเก่งจะไปหาเสือ มีแต่แม่มีแต่คนอื่นเฮ็ดมันเนาะแม่
เสียใจเด้อแม่น้องสอนทุกอย่างเด้อ
สอนซื่อๆแต่หลิวไม่ได้จับมาโดนแล้วอย่าปาก
หักลงแบบนี้
เอ้ยกระสิพัดอยู่ 2-3 อันเท่านั้นจนแล้วก็คนพุ่น
ไม่ก็หักลงก่อนก็จีบข้างนี้ก่อนเนี่ยอันแล้วก็จีบหักเข้าไปแล้วก็
เห็นว่าน่ะพี่แล้วนางหัวลอยอยู่กักกักกักกันแล้วว่าโอ้ยบอลโนดก็ถือกันสิว่าล่ะเนาะ
เนี่ยจีบ
ทำเป็นแม่นางเห็นแล้วกินอย่าไปเสียพี่น้องผุ่นคนเอ็นนี่กว่าอยู่หาคนผุ่น
แล้วก็จีบ แล้วก็จีบลงมา แล้วข้างนี้ก็จีบเหมือนกัน
แล้วเสร็จที่ยังแม่นองกันน่ะ
จีบ
ผุ่นบางตอนเราต้มกับแห้งแล้ว
นี่เขาจีบนี่บอกว่าจีบ
คือแหนมตุ่มจิ๋วนี่
ตรงนี้จีบแล้วหักกลางๆ
ขอให้เป็นกุนเชียงพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละครับ
อย่าใส่ให้ไปรู้เลยว่าเขาผู้ใดเฮ็ด
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โทรมาแล้ว
ลูกซ้ายล่ะ
โทรมาแล้วว่าพี่นนท์รีบมาปะนะ
แม่นองกำลังห่อข้าวต้มผัดไส้ใบเตยไปฝากนะลูกซ้ายล่ะเด้อ
เขาบอกกินดอกเขาได้บุญไหม เขากินไหว้กินปลาแซลมอนแซลมอนไปยังสั่น
โอ้ยเป็นตาหายแต่ลูกซ้าย
กั้นมันนี่อึ๊บ ศูนย์ ป้าปะเนี่ยไว้กับของกับน้ำสู้ลูกสู้ต่อกินตัวกับทางได้ผุนผู้เห็ด
เฮ็ดเป็นสูแนวเด้อ
แต่บ่เห็ดไทยคือมือนี่ท้ายคลิปพัดจับตัวริวยุ สามเทียมนั่นแหละ ตัดคลิปจบหุ่นเป็นกับเขาอยู่ทั้งโต๊ะบอกหยอกจะดอกพี่น้องแม่น้องเรากับเขาเก่งอยู่ บ่บอกกับบ่ได้หัวอย่าหน่อยใจไร้ถอน บัดที่อันล่อใส่เข้าไปขายทีขายยังเหรอสุดท้ายก็บอกว่าจะไปจ้างโตเกียวเต็มวงผู้อยากที่เป็นคนนับ ศูนย์ แม่น้องขายทีได้แม่น้องสิจ้างโตเกียวเต็มวงผู้บอกงามๆเจ้าของอีสานนครศรีบ่เอ่ยถึงเลย
เออใช่โอ้
กูศูนย์มันกินยึกฉิมยึดตัวขนน้ำมัน พี่น้องนี่สิหลาม
พี่เจมส์
แข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้
พี่เจมส์มาทั้งที่
แข่งบุญวาสนาแข่งมาอีหลี
พี่น้องพี่น้องแม่น้องสิเบาเรื่องหนึ่งสู้ฟังมือหนึ่งคนโทรเขามาเพจชาลอตคอนโด แม่น้องกะนอนตี 4พี่น้อง6 โมง
โทรมาจากไสโทรมาจากไส
โทรเข้าเบอร์เพจชาลอตคอนโด
โทรมาจากไส
มันเป็น
ต่างประเทศบอก
น่าจะโทรมาจากต่างประเทศพี่น้องมานี่นึกว่าสิได้ขายคอนโด
ดีใจว่าสัน
ดีใจว่าสัน
ยังไงบัดนี้
บัดนี้รับโทรศัพท์อันใช่เพจแม่หน่องไหมคะว่าสัน
เออ
ก็เลยว่าแมนจ้าอุ้ยยินดีหลายๆเด้อที่ได้โทรมาหาแม่หน่องแม่หน่องบอกเองอุ้ยดีใจมากว่าสันแม่หน่องเราว่าแม่สิได้ขายคอนโดพี่น้องรู้ปะเป็นบ้านไหน
ยังไงต่อบัดนี้
อันรักบอสโนนมากชอบแกมากเราบอกแต่ลกพอร์ตเราได้แล้วพะนะอู้
สมน้ำหนาว่าวันนี้สู้เนี่ยสมน้ำหนาอ๋อคนเป่าตื่นขึ้นมาครับหัวถ้ากินยาเบาหวานตอนตี 3ตี 4ได้ตื่นขึ้นมาโทรศัพท์ว่าจะได้ขายคอนโดสิว่าได้เงินกล่อมละเนาะสิว่าได้กินกล่อมละเนาะ
แมนโทรขอเพจชาลอตคอนโดอีกตั้ง
เขาว่าได้บัดนี้
เขาบอกว่ารักบอสโนดหลายเป็น FC เราอยากให้กอดเราให้แน่พันนะพี่น้องโอ้ยเอากอดซะไปดิเอา
แม่ข่อยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หน่องนะคะ
ดีกันเหตุคือเราเสียง
สวัสดีค่ะแม่หน่องนะคะ
แบบฟินแลนด์
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลูกซ้ายหล่าของอีแม่หน่อง รอได้อพี่น้อง ลูกซ้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นกเดี๋ยวนี้แม่นองกำลังหนึ่งกติฝากถูกท้ายไง
ไปให้ติ
ไปให้คุณหมอกรลวิน เราก็เอาไปฝากแม่นกก็ฝากลูกซ้ายหล่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ รอจริงนะคะ แต่ว่าลูกซ้ายใหญ่นี่จะต้องขี่รถมาเอาเอง เราก็ต้องมายืนคุ้มในการฮอเราก็มาจ้องมาแม่ฮอมาอ้ำใส่สีเราก็จ้องมาทางของมาอยากขอลองเนาะพี่น้องคำว่าทางของมาอยากแต่ว่าขันมาแต่แม่เอิญเทียใดชี้รถมาโหลดพี่น้อง แปลว่าไหน
พอประมาณหรอเด้อ ประมาณหรอเด้อ
มาดันมาทางมาอยากก็มาขันมาตั้งแม่น้องว่าเทื่อใดชี้มาหอดหาอยู่นะเลยพี่น้องว่าจะไปส่ง
มา เป็นซึมเศร้าอีกล่ะกันสิยากกลัวอีกกันอีกล่ะ
แมนพี่น้องเราถือ
ศูนย์
เป็นซึมเศร้าคันบอสโน๊ตบ่นะแม่น้องซึมเศร้าเลยพี่น้องนอนตี 3ตี 4ตั้งแต่รู้จักบอสโน๊ตกันนี่นอน5-6 ทุ่มพี่น้องเอ้ยหายจากโรคซึมเศร้าต้องขอบคุณบอสโน๊ตได้หลาย
หายจากโรคซึมเศร้าจะเป็นโรคประสาทแทนเลย โรคซึมเศร้าหายเป็นโรคประสาทแทน
ตั้งแต่รู้จักกับบอสโน๊ตนี่มีความรู้สึกว่ามีพลังใจในการที่
ตัวใส่คนที่ดี
ตัวใส่คนที่ดี ช็อต feel เลยช็อต feel เลยก็หูจักมาเดี๋ยวแม่น้องกันสิฝากข้าวต้มผัดใส่ใบเตยไปให้
ถ้า พี่เขาไปในห้องมันฮอน
บอกว่าบอสโน๊ตอย่ารู้ทันหลาย
ยี่หลีครับแบบนี้
รู้ทันตลอด
พ่อผมมีน้ำมันระบอก มีไปใส่ป่ะพ่อผมมีน้ำมันระบอกมี
อันเราไปในบ้าน นี่มีผลไม้อะไรกินได้บ้าง